นี่คือม้าที่เร็วที่สุด แต่ทุกคนกลับไม่รู้ เพราะมันชอบนอนมาก มันกินมากเป็นสองเท่าของม้าตัวอื่น แต่มีขนาดเพียงครึ่งเดียว มันถูกเกลียดตั้งแต่เด็ก ฉันไม่ต้องการ อายุเพียงหกเดือนก็ถูกเจ้าของพาไปค่ายฝึกม้า แต่ก็ไร้ประโยชน์ ฉันอยากให้คุณตีมันตีจนเหนื่อยเลย ตีมันด้วยแส้ทุกวัน ความรุนแรงไม่สามารถทำให้มันปลดปล่อยศักยภาพได้ ผลลัพธ์กลายเป็นขยะ และก็ไร้ประโยชน์เช่นกัน ทุกคนบอกว่าม้าที่มีศักยภาพ ควรได้รับการจัดลำดับความสำคัญ คนขี่จงใจบังคับมันให้แพ้ จึงสร้างแรงจูงใจให้ม้าตัวอื่นๆ เมื่ออายุได้สามขวบมันต้องลงแข่งขันรายการสมัครเล่นสัปดาห์ละสอง ครั้งยังคงอับอายและพ่ายแพ้ มันกลายเป็นม้าขี้หงุดหงิด ทุกคนคิดว่าไม่มีทางรักษา สุดท้ายมันก็ถูกขายในราคาถูก เป็นสิ่งที่แน่นอน มองดูม้าตัวนี้สิดวงและแข็งแรง แต่ซีบิสกิตมีทรงสั้นน้ำหนักเบาและมีบาดแผลเต็มตัว ปีแห่งความทุกข์จนกระทั่งสมิธครูฝึกม้าผู้มีความสามารถสังเกตเห็น ช่างเป็นโชคชะตาที่ได้พบกัน ครั้งแรกที่เห็นมันก็เสียเงินซื้อทันที คุณชอบอะไรเกี่ยวกับมัน มันเจ้าอารมณ์ ชานสอเชื่อใจสมิธมาก จึงซื้อซีบิสกิตทันที จากนั้นสมิธตามหาผู้ฝึกสอนมากมาย แต่ไม่มีใครอยากฝึกซีบิสกิตเลย พวกเขาว่ามันเป็นม้าบ้า มันทำให้สมิธปวดหัว จนสังเกตเห็นผู้ชายดื้อดึงคนหนึ่ง กลุ่มคนสี่คนทะเลาะกับผู้ชายคนนั้น นิสัยอวดเก่งนั้น เหมาะกับม้าอย่างซีบิสกิตมาก สมิธรู้ว่าเขาพบคนที่เหมาะสมที่สุดแล้ว อย่างที่คิดซีบิสกิตกับเรดเพิ่งพบกัน เรดใช้แค่แอปเปิลเพียงครึ่งลูกก็ทำให้ซีบิสกิตสงบได้ จากนั้นเรดก็ขี่ซีบิสกิตเป็นครั้งแรก มันวิ่งเหมือนงูไปซ้ายแล้วก็ไปขวา ปรากฏว่าซีบิสกิตถูกฝึกตั้งแต่อายุยังน้อย ทั้งวิ่งทั้งโดนตี ทำให้มันเจ็บสมิธบอกว่ามันกลายเป็นเครื่องมือ ทำให้ลืมไปว่ามันคือม้า เพื่อให้มันฟื้นสัญชาตญาณ เขาพาซีบิสกิตไปที่ป่า เพื่อให้เรดขี่มันไป เรดเลยขี่ซีบิสกิตวิ่งไป จากป่าสู่ทุ่งหญ้า จากทุ่งหญ้าสู่สะพานหิน มันไม่เหนื่อยเลย แต่วิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นและเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนได้ปลดปล่อยพลังออกมาหลังจากผ่านไปหลายปี ชาวและภรรยารอเกือบหนึ่ง ชั่วโมงก็ยังไม่เห็นพวกเขากลับมา และในระยะไกลเรดกำลังโห่ร้องด้วยความยินดี เพราะเขารู้ ม้าที่ตัวเองกำลังขี่มันคืออัจฉริยะที่แท้จริง ทีมสามคนและม้าหนึ่งตัวค่อยๆก่อตัวขึ้น พวกเขาย้ายไปที่ฟาร์มของชาวด้วยกัน เตรียมตัวเข้าอบรม แต่ชาวพบว่าในห้องไม่มีคนเลย
备好的房间都空空如也。
เรดนอนในคอกม้า สมิธนอนอยู่ใต้ต้นไม้ พวกนี้คือคนจน กินดื่มนอนบนดิน สำหรับคนอย่างพวกเขาพูดว่าไม่ชินกับการนอนบนเตียง พูดถึงซีบิสกิตก็เหมือนหนุ่มๆ ซีบิสกิตไม่ชินกับการใช้ชีวิตแบบนั้น มันร้องไม่หยุดเพื่อให้ซีบิสกิตสงบลง สมิธไปตามหารอบๆ เอาม้าตัวเมียกลับมาหนึ่งตัว และตามมองหาสุนัขเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อน จึงทำให้ซีบิสกิตเหงา และตื่นตระหนกน้อยลง ไม่เหมือนคนอื่น เมื่อสมิธบอกให้เรดเข้าร่วมการแข่งขัน ไม่ให้ตีซีบิสกิตด้วยแส้ และปล่อยมันในเลขถัดไป เพื่อปล่อยให้มันวิ่งไปอย่างอิสระ ระหว่างการฝึกซ้อม
渐渐发现了顶尖。
的战斗天赋。
เวลามันวิ่งคนเดียวมันวิ่งช้ามาก แต่เมื่อเจอคู่ต่อสู้ โอ้พระเจ้า มันวิ่งเร็วดั่งสายลม เหนือสิ่งอื่นใด ครั้งแรกที่ไปรบก็เอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก ไม่นานพวกเขาก็มาถึงนัดแรก ก่อนการแข่งขันสมิธให้คำแนะนำอย่างพิถีพิถัน อยากให้เรดต้องอดทน
来，跟着那匹夺冠热门马。
ถึงส่วนวิ่งให้เร่งความเร็ว แล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้น เมื่อเรดคีซีบิสกิตเขาถูกคู่ต่อสู้รังแก ความอดทนของเรดระเบิด เขาบ้าไปแล้ว ไม่หยุดแก้แค้นคู่ต่อสู้ ลืมคำแนะนำของสมิธ ทั้งสองคนวิ่งไปแบบนี้ บิสกิตค่อยๆหมดแรงถูกคู่แข่งค่อยๆแซงไป ครั้งนี้เรดแพ้แล้ว แพ้เพราะบุคลิกของเขา เมื่อสมิธและชาวถามเขา เขาหยุดความโกรธไม่ได้ เขาเล่นสกปรกกับฉัน ตีมาตีกลับคือวิถีชีวิตของเขา แต่ความเกลียดชังของเขายิ่งทวีคูณ เที่ยงคืนเมื่อเรดนำถุงที่พ่อทิ้งไว้ให้เขา อยากโยนลงแม่น้ำ ความโกรธของเขาเป็นเพราะพ่อแม่ทอดทิ้งเขา เพราะไม่มีครอบครัว เขาจึงเกลียดโลกนี้มาก เขาสงบและรู้สึกผิด เขาไปหาชาวลังเลที่จะขอยืมเงิน สิบ ดอลลาร์จากเขา จะใช้เงินเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ดูว่าเขาต้องการที่จะเก็บเขาไว้หรือไม่ เขาถูกเจ้าของทอดทิ้งหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้คาดไม่ถึง เขาไม่ถูกหักหลัง ชานเหมือนคนเป็นพ่อบอกกับเขาว่า แน่นอนว่าฉันอยากให้คุณไปต่อ จากนั้นเขาก็หยิบออกมา ยี่สิบ ดอลลาร์ให้เรดโดยตรง เรดแทบพูดไม่ออก
差一点就流下眼泪。
นานมาแล้วเขาเกือบลืม ความรู้สึกเคารพนับถือ และได้รับการปฏิบัติอย่างดี ครั้งต่อไปที่เข้าร่วมการแข่งขัน เขามีปัญหามากมาย ใช้เทคนิคทั้งหมดที่เขาได้เรียนรู้ ซีบิสกิตเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับขา เขามีสมาธิแล้วยังกระตุ้นซีบิสกิตอีกด้วย ตอนถึงเวลาเลี้ยว เขาปล่อยให้ซีบิสกิตเผยศักยภาพ โอ้พระเจ้า พวกเขาเป็นเหมือนสายฟ้าสีแดงแซงคู่ต่อสู้ ทีละคนทีละคน ใครจะเป็นคนเข้าเส้นชัยใครจะเป็นผู้ชนะ และตอนนี้ใครคือเรดนั้นเอง เขายกมือขึ้นและตะโกน จากแมตช์นี้เรดกับซีบิสกิตชนะ พวกเขากวาดทุกลีกในอเมริกา ชื่อเสียงโด่งดังไปไกล จากคนไม่มีใครรู้จักกลายเป็นคนมีชื่อเสียง มีเสียงปรบมือทุกที่ โชคชะตาเลื่อนลอยเหมือนเรื่องตลก ชาวมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ เอาซีบิสกิตออกไปแสดง ใช้เรื่องราวความตั้งใจ ทำให้ซีบิสกิตมีชื่อเสียง ถึงกับใช้เท้าของซีบิสกิตเซ็นเพื่อเล่นกับสินค้า แต่สำหรับคนรักม้าอย่างสมิธ เขาคิดว่าซีบิสกิตเป็นม้าศึก หยิ่งและฉูดฉาด จะทำให้มันตกสู่ก้นบึ้งของความล้มเหลว เขาบอกชานสอ ซีบิสกิตยังไม่เจอคู่ต่อสู้ตัวจริง สมิธให้ชาวดูม้าแชมป์ ชื่อว่าเทพแห่งสงคราม เป็นมหาอำนาจแห่งตะวันออก สูงหนึ่งเมตร แปด สายเลือดของราชวงศ์ สีผมสุดแซ่บ แถมยังไร้ความพ่ายแพ้ ชาวได้ยินสิ่งนี้ ในใจสับสน แน่นอนว่าตำแหน่งอยู่ได้ไม่นาน แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป เลยตัดสินใจให้ซีบิสกิตสู้กับเทพแห่งสงคราม สิ่งนี้สร้างความฮือฮาไปทั้งประเทศ นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ระหว่างเทพเจ้าแห่งสงคราม และผู้นิรนาม นอกจากนี้ยังเป็นการต่อสู้เพื่อเอชีวิตรอดของสองภูมิภาคตะวันออกและตะวันตก ปรมาจารย์แห่งเทพสงครามกล่าวว่า ซีบิสกิตก็แค่ม้านิรนามที่อยากจะสู้ มันไม่คู่ควร สิ่งนี้ทำให้ทั้งสามคนทนไหว ชาวตัดสินใจพิสูจน์ จัดการแข่งขันพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ค่ะ การแข่งขันดึงดูดม้าที่ดีที่สุดจากทั่วประเทศ แต่ฝ่ายเทพแห่งสงครามไม่เข้าร่วม เพราะพวกเขารวยอยู่แล้ว วันที่เริ่มการแข่งขัน คนทั้งประเทศให้ความสนใจการแข่งขันนี้ เรดต้องชนะให้ได้ แต่เหลืออีกไม่กี่สิบเมตร เขาไม่ได้สังเกตทางด้านขวาว่ามีคู่ต่อสู้กำลังจะแซงหน้าเขา ในวินาทีสุดท้ายเขาก็ตระหนักได้ แต่มันสายไปแล้ว เขาแพ้ในวินาทีสุดท้ายจบการแข่งขันสมิธถามเรดทำไมถึงเป็นแบบนั้น ปรากฏว่าวันก่อนเรดมีชกมวย ตาขวาโดนคู่ต่อสู้ชก สมิธผิดหวังจริงๆ คนอย่างเรดไม่คู่ควรกับการแข่งขันเลย ไม่นึกเลยว่าตอนที่เขาพูดเรื่องนี้กับชานสอ ชาวอึ้งไปครู่หนึ่ง แต่แล้วรอยยิ้มที่เหนอกใจก็ปรากฏขึ้น เขาปลอบประโลมสมิธ
去，叫他别放弃小。
คุณไม่ควรตัดสินคนจากข้อบกพร่องของเขา ประโยคนี้นานมาแล้วเขาก็ได้พูดกับชาว คนล้มเหลวในชีวิต ลืมตอนแรกไปเสมอ คนที่มีค่าจริงๆ คือคนที่ปลุกจุดมุ่งหมายในใจตน ทั้งสามคนพาซีบิสกิตเดินทางต่อ ชาวเริ่มการบรรยาย ไปที่ไหนเขาก็เล่าเรื่องของซีบิสกิต ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหลายคนท้อแท้ รู้จักเรื่องราวของเรดและซีบิสกิต นั่นคือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาได้ดีที่สุด ฝูงชนกำลังเติบโต ทุกคนมีกำลังใจในการต่อสู้ เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่การจับคู่ของซีบิสกิตแต่เป็นของนิยมและนายทุน สุดท้ายเจ้าของเทพสงครามก็ทนแรงกดดันไม่ไหว รับคำท้า แต่สถานที่คือบ้านของเขา อุปกรณ์การแข่งขันก็ใช้ของเขา ชาวยอมรับ เพราะเพื่อเอาชนะเทพแห่งสงคราม พวกเขาจึงหลอบเข้าไปในสนามแข่งของพ่อค้าผู้มั่งคั่ง มองดูเทพแห่งสงครามฝึก ความเร็วของมันทำให้ทุกคนประหลาดใจ ไม่เพียงแต่เรดเท่านั้นแต่ทุกคนก็ประหลาดใจ หากต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่รวดเร็ว ซีบิสกิตเอาชนะไม่ได้แน่ แต่พวกเขายังมีวิธีสุดท้ายคือ เปลี่ยนวิธีวิ่ง เหลือเวลาอีกสองสัปดาห์จะถึงวันแข่งขัน สามารถแก้ไขได้หรือไม่ โชคดีที่พวกเขามีความเชื่อว่าซีบิสกิตเป็นม้าที่ไม่เคยยอมแพ้
千里马。